เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็อยู่กับนะครับการลงดันเนาะแบบว่าทำทีมแบบเร็วเลยนะสำหรับทีมโกเลมนะครับใครที่แบบว่าอยากฟาร์มโกเลมไวๆทำเวลาดีๆนะครับเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูเหมือนเดิมนะสำหรับโกเลม ยี่สิบเจ็ด วินะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ไอ ดี ของจานเจด้วยนะที่ให้ยืมนะครับผมมาทำคอนเทนต์วันนี้นะครับอ่ะ คลิปที่แล้วรอบที่แล้วเราทำมังกรไปแล้วใช่ไหมยี่สิบเจ็ดวินะครับทีนี้เรามาดูโกเลมกันบ้างเนาะในส่วนโกเลมห้วงเวจีนะครับผมนะฮะตัวที่ต้องมีเนี่ยนะครับก็จะมีนี่ครับผมตัวที่เพิ่มเข้ามานะเป็นน้อง เอ่อเรียกว่า เอ่อในส่วนของ ไพ่มืดนะครับอ่าไพ่มืดถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นอเมซอนแสงได้แต่ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่าถ้าอเมซอนแสง rune เนี่ยนะครับ rune แบบเนี้ยเอ่อมันจะจบยี่สิบเจ็ดวิไหมเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะทีมฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยคุณต้องมีนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะ key หลักแล้วก็ฟินิกลมครับผมนะฟินิกลมเนี่ยเพิ่มอัตรา cri ใน dungeon สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องทำ cri rate ถึงร้อยเนาะทำแค่หกสิบ หกสิบเจ็ดก็พอนะครับโหง่ายเลยไหมทำ cri rate หกสิบเจ็ด <laughs> นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะไปเน้นนะครับในส่วนของ Attack แล้ว cri dam นะครับอ่ะ ตัวที่ต้องออกตัวแรกนั้นไปนะ นี่เลยครับอันนี้เราใส่เป็นสามไฟเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไฟไม่พอก็ใส่เป็น rune ไรลักแบบนี้ได้นะครับไรลักเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันใส่กับอะไรก็ได้นะครับเออก็แบบทำให้ครบเซตเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นใส่ cri dam นะแล้วก็นะครับ ฟินิกลมนะครับฟินิกลมเนี่ยอันนี้ cri rate หกสิบแปดนะค่อยๆโจรนะอาจารย์เจบอกนั่งโจรอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ ก็ นะครับมันจะได้ attack เยอะๆนะ attack สามพันสองนะครับแล้วก็ speed ต้นสูงอยู่แล้วเนาะ cri rate หกสิบเจ็ดพอนะครับอันนี้ได้หกสิบแปดนะก็จะเป็นนะครับ attack cri damage แล้วก็ attack นะครับ artifact นะก็เป็นในส่วนของ damage ใส่ธาตุน้ำเนาะ damage แรงตาม attack นะครับแล้วก็ เอ่อ skill สาม cri damage ได้นะเพื่อนๆนะนะ skill สาม skill สองอะไรพวกเนี้ยนะครับ จริงๆมันใช้เนาะเนี่ยอันนี้เป็นติดตัวเนาะก็หลักๆก็ใช้สองเนาะนะครับ อืม อ่าแล้วก็จะมาที่ การูด้านะครับผมนี่การูด้าก็จะ ทำการโยนเนาะนะครับการูด้าก็สามไฟเลยนะครับไม่มีอะไรมาก ขอแค่ให้ออกหลังเนาะออกหลังจากเจ้าฟินิกลมนะครับ ตัว damage อีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเป็นในส่วนของโฮมุนนะครับโฮมุนเนี่ย ก็เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าใช้ในดันนี้นะครับ cri rate อยู่ที่หกสิบเจ็ดก็พอนะครับอันนี้ค่อนข้างสวยเลย cri rate แปดสิบสองนะครับมี cri damage แล้วก็ attack สองพันสามโอ้โห นี่ <laughs> เห็นไหมนะครับ rune บางเม็ดเนี่ยยังเป็น rune เขียวก็มีนะเออแต่ว่าหลายๆคนส่วนใหญ่จะเป็นฟ้ากันแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็แบบว่ามันมีในส่วนของ cri rate cri dam เนาะนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่นะทุกคนนะเห็นไหม rune เขียวก็ยังมีใช้นะครับเออ แล้วก็เอ่อ crit damage ใน turn skill เดี่ยวเนาะ skill เป้าเดี่ยวใน turn ของตนนะครับแล้วก็ damage ที่ทำใส่ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ ความเสียหาย cri นะครับผมเนาะ skill สามเนาะ skill เต็มนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไพ่มืดนะครับผมไพ่มืดก็เน้นหลักๆกันเลยก็ Attack crit dam นะโอ้โหนี่ rune ช่างสวยนะ นะครับ crit damage Attack เนาะ artifact ก็ damage ทำใส่ธาตุน้ำเนาะ แล้วก็ความเสียหาย critical ในการโจมตีครั้งแรกนะครับบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าค่อนข้าง สวยงามเลยแล้วก็ นี่ครับ skill สาม skill สี่เป็น cri เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปลองดูการฟาร์มกันครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเกาะแตกถูกไหมตีนะครับผมโยนมา ตีนะครับเคลียร์หมดนะ เกาะแตกนะครับตีนี่นะฮะแล้วก็โยนนะครับ นี่นะเป็นไงบ้างทุกคน เออนะฮะใครที่มีไพ่มืดแล้วลองลองมาปั้นดูนะลงดันนี้นะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยผมเอาเลียมอีกตัวได้ไหมแทน <laughs> ก็ต้องลองนะแต่ว่าพอมันเป็นไพ่มืดเนี่ยนะครับ damage มันก็แบบว่า ค่อนข้าง skill มันค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมพาไปดู skill ด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ลองดูการฟาร์มไปก่อนนะครับ นี่เหลือคนเดียวนะแต่ว่าเวลาฟาร์มนะครับไวหรือช้าเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ที่ เอ ไอ นะว่า เอ ไอ ออก skill ถูกต้องตามหลักที่เราอยากให้ออกหรือเปล่านะครับอันนี้สี่สิบสองวิเนาะ นะครับเมื่อคืนเลยก็ทีมนี้แหละนะจานเจก็นั่งฟาร์มอยู่นะ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ นะครับ มาเดี๋ยวเราไปฟาร์ม auto ให้ดูทุกคน ช่วงนี้มีมี bug เกมนะเออผมไม่แน่ใจมันหายหรือยังนะครับ ใครที่ มันมี pop-up เด้งขึ้นมาก็ให้เปลี่ยนแนวเป็นแนวสี่หลักนะครับผมก็เลยใส่ เจ็ดเจ็ด ไปนะ แต่น่าจะหายแล้วมั้งไม่แน่ใจนะทางเกมเขาประกาศแล้วเหมือนกันนะว่า เอ่อ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้แบบ เล่นได้แบบเออมีการสะดุดไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเนาะแล้วก็ไพ่มืดนะครับทำอะไรได้ไหมหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วก็แบบ คืออยากรู้นะแบบทำไมไพ่มืดมันถึงดีในดันนี้เนาะ เดี๋ยวผมหาตัว monster ก่อนนะครับไพ่มืดอยู่ไหม ไม่อยู่น่าจะอยู่ในคลังนะครับ คลังในคลัง ขออนุญาตหาก่อนนะเพื่อนๆนะ ก็พอดีทักไปยืมไอดีดันเจมานะครับผม อยากลองทำทีมให้ดูนะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนาะใครที่แบบว่า มีแล้วยังไม่ได้ทำนะครับอืม แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตัวอื่นอ่ะอย่างเช่นอ่ากระโดได้ตัวหนึ่งก็ได้นะนะครับเอามาโยนในโฮมูลลมเนาะหรือว่าเมซอนแสงก็ได้นะตามคลิปที่เคยทำไปนะครับ อ่า <laughs> ผิดตัวเป็นฮาปี้เออไพ่เป็นตัวนี้นะครับ ไพ่เป็นสายโจมตีเนาะแล้วก็ stat ค่อนข้างสวยนะ base เอช พี อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า attack เยอะนะครับปลุกมาได้ skill ผู้นำเนาะ skill หนึ่งนะครับปาไพ่สองใบมีโอกาสที่จะถอนเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะนะครับ skill สองโจมตีด้วยการเวทมนต์นะครับและมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง นะครับใส่ศัตรูเป็นเวลาสาม turn อัพเต็ม cooldown สาม turn damage แรงขึ้นเนาะแล้วก็ไฮไลท์ครับผม Dark Force นะครับกักขังศัตรูด้วยพลังความมืดนะครับเพื่อสร้างความเสียหายที่เป็นไปตามสัดส่วน max เอช พี ของศัตรูก็เรียกว่ายิ่ง max เอช พี เยอะนะก็คือโกเลม เอช พี มันเยอะอยู่แล้วนะครับเอ่อก็จะทำให้โดน damage ค่อนข้างแรงเนาะแล้วก็ลดเกจโจมตีลงห้าสิบนะครับ skill นี้จะฟื้นเกจของเราจนเต็มเนาะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ เอช พี เต็มเนาะก็คือนะครับระหว่างทางเนี่ยยังไงก็ได้ใช้ เอ่อฟื้นเกจอยู่แล้วนะครับผมมอ เอช พี เราเต็มถังอยู่แล้วนะมีแค่ด่านบอสเท่านั้นนะครับอัพเต็ม cooldown สี่ turn นะครับ leader skill เพิ่มความแม่นยำให้กับ monster ในทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปลองดูเนาะว่าฟาร์มแล้วนะครับ มันดีไหมนะครับดูเวลากันดีกว่าเพื่อนๆอ่ะสามารถกดดูที่บันทึกได้เนาะนะครับนี่มันก็อาจจะมีแบบว่า แกว่งๆบ้างนะแต่ว่าทีมเนี้ยนะครับเท่าที่ พูดคุยกับอาจารย์เจเมื่อคืนก็นะครับยี่สิบเจ็ดวิอาจารย์จะบอกว่าเนี่ยที่แรกมันยี่สิบแปดนะอาจารย์เจบอกอาจารย์อูเนี่ยผมได้แล้วนะยี่สิบเจ็ดวินะนั่งจูนรูนมานะครับแต่ยังต้องบอกนะว่า เอ ไอ นะมันแบบว่าการออก skill เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนที่เราแบบอยากให้ออกนะเหมือนที่เราตั้งเอาไว้นะครับนี่ อันนี้ก็เกาะแตกไม่ติดด้วยนะอืม ต้องซ้ำนะครับ นี่ไงเกรดเต็มด้วยนะทุกคนนะเมื่อกี้ไม่โดนตีนะครับ เป็นไงกันบ้างถือว่าโอเคไหม ฟาร์มได้จบไวเนาะนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแหละ แต่อยากให้มันเสถียรกว่านี้ไม่รู้นะว่าอัปเดตรอบนี้นะเขาจะแก้ให้ด้วยหรือเปล่านะเรื่องของการ ออก skill นะครับในส่วนของ monster ตัวพาฟาร์มอะไรพวกนี้เนาะว่า มันควรมันควรจะออก skill แบบไหนจริงๆ เอ ไอ อ่ะเขาว่า เอ ไอ มันน่าจะฉลาดแล้วทุกคนนะเพราะว่าเป็นระบบ เอ ไอ มันน่าจะคำนวณได้นะเฮ้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุณมีเอ่อ damage ประมาณเนี้ยนะครับ หรือว่าศัตรูมี damage ประมาณเนี้ยเราต้องใช้ skill ไหนในการเคลียร์นะแบบเฮ้ยศัตรูอยู่เต็มเลยนะต้องตีหมู่อะไรเงี้ยนะครับ คิดว่า เอ ไอ น่าจะทำได้นะเพราะว่า เอ ไอ มันก็ฉลาดมันน่าจะประมวลผลได้ดีอยู่นะ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เดี๋ยวต้องรอต้องรอปรับแต่ว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะนะครับก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะในการพาฟาร์มนะครับ อืม นี่เป็นไงล่ะทุกคนนะก็ โดยเฉลี่ยนะเฉลี่ยนะน่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่สิบเนาะนะครับ นี่อันนี้สามสิบสามวินะครับผมก็ถือว่า ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะอืม ใครที่มีนะครับถ้าคุณไม่มีฟินิกลมหมู่หลายคนถามว่าพี่ไม่มีฟินิกลม ถ้าไม่มีฟินิกลมอ่ะคุณต้องยอมรับนะว่าเฮ้ยฟินิกลมมันตัวแบกนะครับตัวแบกแบบนี้เลยเนื่องจากมีหลีกคีด้วยเนาะถ้าไม่มีฟินิกลมจริงๆอ่ะใช้เป็นอีฟิตมืดนะครับได้อยู่แต่ว่าเวลามันก็จะ drop ลงมา อีกหน่อยหนึ่งนะจากยี่สิบเจ็ดวินะครับอาจจะเป็นแบบว่าห้าสิบวิ หรือหนึ่งนาทีสี่วิหนึ่งนาทีสิบวิอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันเนาะก็ เปลี่ยนนะจากฟินิกลมเนี่ยเป็นอีฟิตมืดสาย damage เนาะแล้วก็ฟินไอตัวอีฟิตมืดนะข้อดีคือมันมีล้างเกาะแตกด้วยนะครับ แล้วก็กลางทางเนี่ยถ้ามันโดด skill สองเนี่ยมันมีโอกาสที่ลดเกจแล้วก็ stun ฝั่งตรงข้ามนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ เท่าเท่ากับที่ถามนะจานเจนะจานเจบอกว่าฟาร์มมา ตั้งแต่เมื่อคืนนะเมื่อคืนตีหนึ่งนะแกทักมาบอกนะครับ แล้วแกก็ฟาร์มทำ rune ต่อแก้ rune เออก็แบบไม่มีไม่ลื่นไม่มีลื่นเลยนะทุกคนนะทีมเนี้ย นะครับไม่มีลื่นเลยเพราะว่าด้วยความเป็นโฮมูลด้วยแหละเนาะเพราะว่าโฮมูลตายมันเกิดมานะครับ มันก็ยังแบบมีเกิดนะแล้วก็ยังได้โจมตีอีกนะครับอืมก็ทำให้แบบว่า ไม่ค่อย fail นะเออยังไม่ยังไม่ fail เลยดีกว่านะฟาร์มไปหนึ่งวันเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะใครที่แบบว่าดูแล้วเนาะอยากทำทีมนะครับ แต่ว่าคุณไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาฟาร์มนะครับผม ก็นี่เลยครับผมบริการจากแอปเพจ Yellow Duck นะครับก็ไปใช้บริการกันลองเลือกดูนะว่าอยากใช้ช่วงกลางวันกลางคืนหรืออยากจะเหมาสองรอบเลยก็ได้นะครับต่อวันเนาะแล้วก็อยากเติมแพ็คราคาถูกครับก็ Power Pay Powerful Payment นะครับผม ก็ไปใช้บริการกันได้นะกับ Power Pay นะครับ เดี๋ยวก็แพ็คจุกๆเลยทุกคนนะฮะอืม อันนี้ก็จะเป็นแพ็คนะแบบว่าแพ็ค แพ็คที่น่าสนใจนะผมก็จัดมาแล้วนะแพ็คอ่าพาเช็คอินนะครับเดี๋ยว collab เข้ามาของผมน่าจะเปิดวันที่หนึ่งนะแต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดปกติเนาะสำหรับสกอร์นะครับโอเค คลิปนี้ลากันไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์แนะนำกันเลยนะเพื่อนนะคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ใครที่ดูแล้วถ้าชอบนะฝากกดถูกใจนะครับ กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมมันไปแล้วนะวันนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม